เดินหน้าปฏิรูป
ในช่วงคนไทยหัวใจอาสาในวันนี้ค่ะ เราจะไปพบกับจิตอาสาท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งได้มีประสบการณ์ด้านการเกษตรมากกว่า 20 ปีค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือคุณณัฐราแย้มพิกุล เกษตรกรตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ จากเดิมค่ะ เธอได้ทำการเกษตรในรูปแบบของพืชเชิงเดี่ยวค่ะ แต่เจอวิกฤตในเรื่องของราคาตกต่ำไม่คุ้มทุน ดังนั้นเธอจึงหันมาทำไม้เศรษฐกิจและสร้างสมดุลให้กับพื้นดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ และมีการกำจัดแมลงในระบบนิเวศ โดยไม่ต้องใช้ยาสารเคมีใด ๆ ค่ะ ซึ่งจะมีความน่าสนใจมากแค่ไหนเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้มีการขับเคลื่อนงานตามโครงการปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่ง ซึ่งเป็นการนำความรู้ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยมีปราชญ์เพื่อความมั่นคง ที่มีความเป็นผู้นำตามธรรมชาติทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ และมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านต่างๆครับ
อันนี้ก็เป็นแปลง
ทั้งนี้คุณณัฐราแย้มพิกุล
ผสมผสาน
เป็นผู้ประสบความสำเร็จในด้านการทำการเกษตรแบบผสมผสานและด้านปศุสัตว์ จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นปราชญ์เพื่อความมั่นคง หรือที่รู้จักในนามปราชญ์ชาวบ้าน ได้มีการนำองค์ความรู้มาขยายผลให้กับประชาชน มีการประกอบอาชีพที่ยั่งยืน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ต่อไปครับ
เนี่ยค่ะ เป็นวุ้นเลย สดใสแล้วก็หอมอันนั้นทำสำหรับเอาไข่มาทำเพื่อให้เร่งการเจริญเติบโต ฟาร์มมีหนี้ ฟาร์มทุกข์ แล้วก็ฟาร์มเป็นโรคภัยไข้เจ็บเมื่อก่อนพี่ก็ปลูกพืชเชิงเดี่ยว พืชเชิงเดี่ยวมัน ข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อยสับปะรด เพราะเราไม่มีองค์ความรู้เห็นเขาปลูกเราก็ทำกันแล้วก็ เจอวิกฤตเยอะวิกฤตจากไหนอากาศ โรคแมลง ราคาค่าแรงงาน เราก็ต้องการหันกลับมาใหม่ว่าเราจะทำอะไร ก็มีคน หาผู้รู้หันมาให้ความรู้เรื่องของไม้เศรษฐกิจ ไม้ยูคาพอปลูกยูคาไปแล้วเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าในระหว่างที่ยูคากำลังยังไม่ได้ให้ผลผลิตเนี่ยเราจะกินอะไร เราก็ต้องหาวิธีคนมันกินอะไรกินข้าวใช่ไหม พอได้ข้าวมาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแก่ปลายลำเอามาทำอะไรอ่ะ เลี้ยงไก่ได้ไหมล่ะ เราก็เอาหันมากลับมาเลี้ยงไก่ พอเลี้ยงไก่แล้วเนี่ย มันไข่ให้เราเนี่ยไก่เนี่ยมีทั้งอาหารทั้งขนมหวานทั้งอาหารคาวหวาน เปลือกไข่ก็กลับมาทำปุ๋ยหมักได้อีก เอาแล้วมีไก่มีไข่กินแล้วมีข้าวกินแล้วอย่างอื่นล่ะ เนี่ยปลูกผักเห็นไหมผักไปเอาตรงไหนอะก็ปลูกตามกระถาง ปลูกตามแปลงบ้างอะไรบ้าง ส่วนหนึ่งก็ขายไปอีกส่วนหนึ่งก็เอากลับมากิน แล้วผลไม้อะ ผลไม้ก็ลองผิดลองถูกเยอะนะผลไม้สรุปแล้วเนี่ย มาจบอยู่ที่ส้มโอทับทิมสยาม ถามว่า เสี่ยงไหมเสี่ยง เพราะส้มโอทับทิมสยามเนี่ยอยู่ทางใต้อยู่ปากพนัง น้ำเขาเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดก็คือต้องเป็นน้ำกร่อยชีวิตของส้มโอเนี่ยหวานเนี่ยเพราะอะไรก็ลองผิดลองถูกวันแรกก็เปรี้ยว เปรี้ยวทำไงให้มันหวาน ก็หาวิธีการลอกเลียนแบบลองผิดลองถูกผสมปุ๋ยอะไรเองว่าเราทำอินทรีย์ วันหนึ่งมันก็สำเร็จ
คุณผู้ชมครับในพื้นที่ทำการเกษตรของคุณณัฐราแย้มพิกุลหรือพี่มะปรางนั้นมีพื้นที่จำนวน 40 ไร่ซึ่งประกอบด้วยการทำการเกษตรแบบผสมผสานด้วยการวางแผนให้มีรายได้อย่างยั่งยืนโดยรายได้รายวันก็คือการเลี้ยงไก่ไข่รายสัปดาห์ก็คือการปลูกผักและรายเดือนก็คือการปลูกกล้วยมะเขือและผลไม้รวมถึงรายปีก็คือการปลูกพืชไร่และไม้เศรษฐกิจต่างๆอีกทั้งยังมีการปลูกไม้สักเชิงเศรษฐกิจที่ช่วยให้มีรายได้ในระยะยาวอีกด้วยครับ
เราจะรู้ปัญหาอุปสรรคเราก็แก้ปัญหาไปแต่ว่าเราไม่ท้อ เราไม่ถอย ท้อได้แต่อย่าถอย มันก็เลยทำให้เราประสบความสำเร็จหลายๆอย่างแต่ว่า1 บวก 1ของพี่นะไม่ใช่2 1 บวก 1ของพี่ต้องเป็น5เป็น10เป็น20เพราะอย่างสมมติว่าเรามีที่1ไร่เนี่ยจะทำไงให้เรามี5ไร่ เราปรับพื้นที่เลยไถเตรียมแปลงที่1ไร่ ปลูกส้มโอไปก่อน1ไร่ปลูกกระท่อมไปเลยในนั้น1ไร่ปลูกกล้วยไปเลย1ไร่ได้3ไร่แล้ว แต่ในระหว่างที่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร เอามะเขือลงไปไหม ถ้ามีความสามารถเอามะเขือได้อีก1ไร่ อยากปลูกมะเขือนอกเหนืออะไรอะนั่งดูว่าเอ้ยมันจะต้องทำอะไรในเมื่อรดน้ำครั้งเดียวฉีดยาครั้งเดียวทำครั้งเดียวแต่ว่าให้มันได้5ไร่ไปเลยอะ เพราะคุณจะมองว่าเอ้ยคุณก็อยู่ได้สิคุณรวยอะคุณมีที่เยอะ ที่ไร่หนึ่งทำเป็น5ไร่ได้ที่ไร่หนึ่งทำให้เป็น7ไร่ได้เอาไหมมันอยู่ที่คุณคิดมันอยู่ที่คุณขยันแค่ไหน ในหลวงรัชกาลที่9อ่ะท่านบอกเลยว่า ต้องขยันต้องอดทน พึ่งตนพึ่งธรรม อยู่ได้อยู่รอด แล้วเราก็มาปลูกไม้ยวก บางคนเขามาดูงานเนี่ยเขาจะบอกว่าโอ๊ยที่ฉันมีน้อยที่ฉันไม่พอ ทำให้ดูข้อหนึ่งไม้เศรษฐกิจไม้ยูคาเห็นไหมนู่นมะปราง แล้วก็เราสามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงหอยปลูกข้าวในนี้ได้อีก แต่วันนี้ ทำให้เขาดูก่อนมันจะเห็น ว่าพื้นที่น้อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถปลูกอะไรได้หมด ชายเขตเราก็จะมีพวกมะม่วง อันนี้เป็นแปลงหลักก็คือมะปรางมะเขือเป็นพืชเสริมกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง ค่ะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นอะไรอยากกิน ลิ้นจี่ไหมลิ้นจี่ลำไย หลายหลากหลากหลาย แล้วเวลานั้นเราก็ปลูกไอ้นี่ลงไปด้วยปลูกปอเทืองไปเพราะว่าปอเทืองมันทำให้ดินดี
เมื่อปี 57 นะคะ 57 ก็เริ่มทำเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงเนี่ยค่ะ เราทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นะคะไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยาอย่างเงี้ยแต่คือมีคนรอบข้างนะเขาใช้ยาใช้ปุ๋ยอย่างเงี้ย ฉีดยา ฆ่าหญ้าหรือยา คุมวัชพืชเนี่ยก็ทำให้พืชผักเราอะตาย ก็เลยเกิดการท้อแล้วพอดีอยู่มาวันหนึ่งอะก็มาเจอพี่มะปรางที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ก็ไม่ได้คุ้นกับเขาหรอกนะไม่รู้จักส่วนตัวแต่เคยได้ยินชื่อพี่มะปรางเนี่ยมาบ้างแล้ว ก็เลยตั้งใจฟังเขา แกก็พูดก็เล่าเรื่องทฤษฎีใหม่ทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ เราก็พอเรารู้มั่งเราก็ ประทับใจแกที่แกพูดเสร็จแล้ว ก็ยังไม่เท่าไหร่แกก็พาลงไปเดินแล้วก็มีพวกปุ๋ยไส้เดือนอ่ะเขาก็บอกคนงานเขามีต้อง200กว่าคนเราก็มองหาคนงานเขาไม่มีอย่างเงี้ย ทำไมต้นมะเขือของงามพริกของงามอะไรเงี้ยเขาก็พูดอธิบายให้ฟังว่าทำอย่างนี้แล้วก็ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ เราก็เลย เห็นแล้วว่าเฮ้ย เขายังทำได้เลยตัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่กับเราเยอะ เราก็ตัวก็เท่าๆพอกับเขาเนาะก็เลยน่าจะทำได้เขาก็ไปแนะนำไปที่สวนก็ไปคุยให้ฟังแล้วเขาว่าไปแนะนำเราที่แปลงอะค่ะให้เราทำแต่พี่มะปรางเขาบอกว่าเขาสร้างรายได้ให้มีรายวัน รายเดือนรายอาทิตย์พี่มะปรางเขาจะพูดเรื่องสุขภาพคนเป็นมะเร็งกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช่ถ้าเกิดเราอีกคนหนึ่งเราคิดเอายาฆ่าหญ้ามาลงในแปลงเราอย่างเงี้ยค่ะมะเร็งได้ค่ะก็เลยกลับไปเราก็อยากจะช่วยมีแนวคิดของพี่มะปรางเรื่อง นี้ค่ะก็คือตอนนี้เราก็ไปสร้างกลุ่มของเราเล็กๆค่ะแล้วก็ขยายกลุ่มตอนนี้เราก็มีสมาชิกในกลุ่มที่อยากทำเหมือนเราอ่ะ14 คนค่ะ เรามีความสุขนะคะถ้าเกิดมีเห็นคนที่ทำตามเรา เราก็อยากให้เขาได้รับรู้เหมือนเราซึ่งเราบางทีอาจจะไม่เก่งเหมือนพี่มะปรางที่ถ่ายทอดได้ให้คนทุกคนได้ประทับใจเราก็คือพาเขามาหาพี่มะปรางให้ช่วยพี่มะปรางช่วยถ่ายทอดให้อีก
คุณผู้ชมครับ การเกษตรของคนไทยนั้นจะมีอยู่ในตัวของพวกเราไม่มากก็น้อยครับ เพียงแค่ได้รับองค์ความรู้ทางวิชาการที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการพื้นที่ให้มีรายได้ทางการเกษตรอย่างยั่งยืน ประกอบกับแนวคิดในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ หมุนเวียนทรัพยากรในบ้านของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อลดต้นทุน และที่สำคัญให้รู้จักการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่ว่าจะเกิดโควิดอีกกี่ระลอก เกษตรกรไทยก็ต้องอยู่รอดได้อย่างแน่นอนครับ
เริ่มที่ใจแล้วก็ใช้สมองคิดดูพื้นที่ของเราเนี่ยเหมาะกับอะไร นั่งนิ่งๆว่าเราขาดอะไรให้ใจก่อน คุณเปิดใจรับ แล้วก็มานั่งทบทวนดูว่า วันนี้ปัญหาโควิดมันมาไม่ต้องพูดอยู่แล้ว เราออกจากบ้านไม่ได้หรอกคุณขาดอะไร คุณก็ไปวางแผนชีวิตของคุณเลยค่อยๆทำ ค่อยๆลงมือทำรายวันมันจะไว รายปีมันก็จะช้าๆนิดนึงรายหลายๆปีแต่มันถึงอ่ะ มันถึงตั้งแต่คุณคิดแหละ อย่างเช่นยกตัวอย่างต้นไม้อ่ะต้นไม้อะไรที่โตที่สุดในโลก ทุกคนก็อาจจะมองไปถึงต้นไม้จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกต้นไม้ที่ปลูกวันนี้โตแล้ว ปลูกวันนี้ก็โตแต่ถ้าคุณเปลี่ยนใจเนี่ยคุณสามารถ ทำได้เลยแล้วก็ไม่ต้องไปค้นฟ้ามากหรอก ไม่ต้องทดลอง แค่คุณหาองค์ความรู้เดี๋ยวนี้ใน Google ก็มีเยอะแยะ คนที่เขาประสบความสำเร็จก็มีแล้ว ยกออกมาเลยค่ะลอกความดีเนี่ยลอกมาเลยลอกความสำเร็จของเขาเนี่ยลอกมาเลยแต่เราต้องเอาใจ ทุ่มมันลงไปเลย ค่อยๆทำยิ่งถ้ามีพื้นที่น้อยๆอ่ะพี่ว่าโอกาสสำเร็จเยอะมากเพราะการดูแลมันจะน้อย วางแผนเนี่ยสำคัญมาก แล้วความสำเร็จเนี่ยอย่าท้อ ปัญหามีแน่นอน ปัญหามีทุกเรื่องแต่อย่าไปท้อมัน พยายาม ทำปัญหาเนี่ยให้มันเล็กลง แล้วเมื่อปัญหามันผ่านพ้นไปได้วิกฤตมันหายไปเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเราสำเร็จตอนนี้เราจะมีพลัง ทุกคนทำได้ค่ะ ที่บ้านเราทำได้หมดเลยเวลาเนี่ยมี24ชั่วโมงเท่ากัน2มือเท่ากัน คุณทำได้พี่ทำได้คุณก็ต้องทำได้ คนนี้ทำได้เราต้องทำได้ เราอะแข็งแกร่งที่สุดแล้วให้พลังตัวเอง ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เราเก่งสุดเจ๋งสุด
คุณผู้ชมคะคุณณธรานั้นนะคะถือว่าเป็นวิทยากรที่ถ่ายทอดความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์การปลูกไม้เศรษฐกิจแบบนวเกษตรถาวรพร้อมน้อมนำแนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและขยายแนวคิดแบบพอเพียงไปพร้อมๆกับชุมชนค่ะจึงนับได้ว่าคุณณธรานะคะเป็นเกษตรกรต้นแบบที่ประสบผลสำเร็จที่สร้างแรงบันดาลใจเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้กับเกษตรกรท่านอื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวที่น่าสนใจที่ทางรายการได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเดินหน้าปฏิรูปของเราได้นะคะในทุกวันอาทิตย์เวลา 7 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป